วันนี้ผมมาแชร์ทริคเล็กๆน้อยๆที่ทำให้หุ่นของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้อย่างดีมากๆเลยนะครับผมขอแค่เรามีการพัฒนาวันละนิดและรับรองว่าหุ่นของเพื่อนๆจะโคตรเท่อย่างแน่นอน โยสวัสดีครับทุกคนผมตูมครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TooM Style นะครับผมวันนี้ผมมาแชร์ทริคเล็กๆน้อยๆที่ทำให้หุ่นของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้อย่างดีมากๆเลยนะครับผมซึ่งเทคนิคนี้ก็คือขอแค่เรามีการพัฒนาวันละนิดก็เพียงพอแล้วนะครับผมซึ่งผมใช้เทคนิคนี้มาโดยตลอดนะครับผมเพื่อที่จะทำให้ผมเนี่ยมีการพัฒนาในทุกๆวันทุกๆการฝึกทุกๆการกินหรือว่าทุกๆอย่างที่ผมทำนะครับผมขอแค่พัฒนานิดนึงเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับผมเพราะว่าสิ่งที่เราทำในการเพิ่มทีละนิดทีละนิดไปเนี่ยถ้าเกิดเราทำมันอย่างต่อเนื่องมีการพัฒนาอยู่ทุกๆวันผ่านเวลาไปหนึ่งเดือนหนึ่งปีหลายๆปีไอสิ่งที่เราพัฒนาเล็กๆเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่พัฒนาอย่างยิ่งใหญ่มากๆสมมุติเรามีการฝึก bench press และเรามีการเพิ่มน้ำหนักทุกครั้งครั้งละหนึ่งกิโลถ้าเกิดในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราฝึก bench press หนึ่งรอบสัปดาห์นึงเนี่ยเราก็จะเพิ่มได้สัปดาห์ละหนึ่งกิโลสัปดาห์ต่อไปเรากลับมาฝึก bench press อีกเราเพิ่มไปอีกสองกิโลถ้าเราทำไปอย่างนี้เป็นร้อยสัปดาห์เราก็มีโอกาสที่จะฝึกได้เพิ่มขึ้นถึงหนึ่งร้อยกิโลแต่ในบางครั้งเนี่ยเราจะมาเพิ่มเพียงแค่น้ำหนักอย่างเดียวมันก็อาจจะไม่ได้นะครับผมในบางครั้งเนี่ยเราเพิ่มน้ำหนักได้แล้วแต่ครั้งต่อไปเนี่ยเราอาจจะเพิ่มและเล่นไม่ไหวเราก็จะปรับเปลี่ยนไม่ได้เพิ่มน้ำหนักแต่ก็มาเพิ่มจำนวนครั้งแทนเพิ่มมาเป็นแค่หนึ่งครั้งก็ได้นะครับแล้วคือเราเพิ่มหนึ่งครั้งโดยตลอดมันก็สะสมให้เราเนี่ยมีการพัฒนาทุกๆ ครั้งทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นจำนวนครั้งน้ำหนักหรือเราอาจจะเพิ่มเซตบ้างบางครั้งเราจะลดเซตเพิ่มน้ำหนักมันจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้หลากหลายนะครับผมแต่ขอให้เราเนี่ยมีการจดบันทึกตัวเองเอาไว้ด้วยผมมักจะจดบันทึกตารางของผมไว้ตลอดนะผมว่าผมเนี่ยฝึกอะไรบ้างและก็ผมเนี่ยใช้น้ำหนักเท่าไหร่บ้างพักกี่นาทีแล้วก็บางท่าที่เป็นการเกร็งค้างแบบ static ผมค้างได้นานแค่ไหนบ้างนะผมก็จดบันทึกเอาไว้หมดในโปรแกรมเดิมแต่ในสัปดาห์ถัดไปเนี่ยผมก็จะได้มาดูแล้วว่าสัปดาห์แรกเนี่ยผมทำได้ไว้เท่าไหร่บ้างสัปดาห์นี้ผมจะพยายามทำให้ดีกว่าเดิมอาจจะไม่ต้องทุกท่าก็ได้อาจจะเป็นแค่หนึ่งท่าที่ผมทำให้ดีกว่าเดิมเพราะบางท่าหลังจากนั้นผมอาจจะเพิ่มหรือพัฒนาไม่ไหวแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรครับมันก็ได้เพิ่มแล้วแต่บางครั้งบางสัปดาห์ผมสามารถที่จะพัฒนามันได้หมดทั้งแผงทั้งโปรแกรมเลยซึ่งมันก็จะดีมากๆถ้าเกิดเรามีการจดบันทึกและมีการพัฒนาอย่างนี้อยู่เรื่อยๆผ่านไปหนึ่งปีสองปีสามปีเราก็จะมีการพัฒนาจากวันแรกจนวันปัจจุบันเนี่ยเราก็จะมีการพัฒนาที่เยอะมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ่นเราเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตามการพัฒนาของเราเนี่ยมาดีมากๆเช่นกันอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งแค่การออกกำลังกายการฝึก weight training ทีนี้มันก็จะมีการพัฒนาวันละนิดอีกตั้งหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นการกินหรือว่าการพักผ่อนการ cardio การเล่นกีฬาต่างๆเนี่ยเราสามารถจะใช้เทคนิคนี้ได้ทั้งหมดเลยนะผมในเรื่องของการกินเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าถ้าเราเริ่มจากแรกๆเลยจริงๆเนี่ยเราคงจะไม่เข้าใจเรื่องการกินดีสักเท่าไหร่ว่าเราควรจะกินยังไงสารอาหารเป็นยังไงตอนแรกเราอาจจะมีองค์ความรู้ของการคุมอาหารเนี่ยเป็นศูนย์เลยเราก็ มีการศึกษาหาความรู้ขึ้นไปเรื่อยๆเราก็จะมีความรู้สะสมขึ้นไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดสะสมไปจนเรามีองค์ความรู้ที่ใหญ่ขึ้นหลังจากนั้นเราก็ไม่ใช่แค่ที่จะศึกษาอย่างเดียวเราก็จะลองลงมือทำด้วยโดยการที่อาจจะปรับลดอาหารที่ไม่ดีลงเพิ่มอาหารที่ดีที่เราศึกษามาว่าเราควรจะกินเท่าไหร่ยังไงเนี่ยลองปรับดูหัดนับแคลอรี่ดูหัดปรับคุณภาพของอาหารดูปรับสัดส่วนอาหารดูนะครับผมทำไปเรื่อยๆจนได้สัดส่วนอาหารที่เหมาะสมคุณภาพปริมาณที่เหมาะสมสำหรับตัวเราในการที่จะเปลี่ยนแปลงหุ่นไปทางทิศทางนั้นๆอย่างเช่นสร้างกล้ามเนื้อก็เราจะต้องกินอาหารในปริมาณหนึ่งลดไขมันเราก็ต้องกินอาหารในปริมาณหนึ่งนะครับเราต้องศึกษาตามความเข้าใจและก็ค่อยๆปรับนิสัยปรับปรุงในการกินของเราเนี่ยไปเรื่อยๆมันก็เหมือนกับการที่เราพัฒนาตัวเองทีละนิดทีละนิดเช่นกันนะครับผมในช่วงระหว่างที่เราพัฒนานี้หุ่นเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตามการกินของเราด้วยเช่นกันนะครับผมสุขภาพเราก็จะค่อยๆดีขึ้นอยากสร้างกล้ามเนื้อมวลกล้ามเราก็จะดีเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมควบคู่การที่เราต้องฝึกออกกำลังกายไปด้วยนะครับผมเราก็จะได้รับสารอาหารที่เพียงพอเหมาะสมกับเป้าหมายเราเราก็สามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้หรือคนที่ลดไขมันก็สามารถที่จะลดได้ตามเป้าหมายของเรานะครับผมหรือแม้กระทั่งเรื่องของการนอนก็เช่นกันนะครับผมสมัยก่อนผมจะบอกเลยเพื่อนๆมักจะรู้กันดีว่าผมเนี่ยเป็นคนที่จะนอนดึกมากๆแต่นอนพอเมื่อก่อนเนี่ยผมจะนอนตีสองตีสามแล้วก็ตื่นเที่ยงมีบางช่วงที่หนักมากๆช่วงที่ผมหยุดออกกำลังกายไปเนี่ยผมจะค่อนข้างที่จะนอนดึกบ้างแล้วก็จะไปตื่นแบบตื่นสายๆเลยนะครับผมแต่ทีนี้มันก็ทำให้สุขภาพของผมเนี่ยมันไม่ค่อยดีมันป่วยง่ายขึ้นผมจึงปรับการนอนของผมนั้นให้ดียิ่งขึ้นโดยการปรับทีละนิดเช่นกันเมื่อก่อนผมนอนตีห้าหกโมงเช้าผมก็ค่อยๆนอนให้เร็วขึ้นเรื่อยๆจากหกโมงเช้าก็ปรับมาเหลือตีห้าพอในวันถัดไปก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆเหลือตีสี่ตื่นเวลานี้แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆเหลือตีสามตื่นเวลานี้มันจะลดช่วงลงมาเรื่อยแต่ว่าระยะเวลาการนอนยังคงแปดชั่วโมงถึงเก้าชั่วโมงอยู่ดีนะครับผมจนมาเหลือปัจจุบันนี้ผมจะนอนประมาณเที่ยงคืนแล้วก็ตื่นประมาณแปดโมงหรือเก้าโมงเป็นแบบนี้นะครับผมผมได้ค่อยๆปรับมาเรื่อยๆจนได้เวลาที่เหมาะสมสำหรับตัวผมจริงๆผมไม่สามารถเรียนนอนเร็วกว่านี้ได้แล้วก็นอนดึกกว่านี้ผมก็จะไม่ไหวแล้วนะครับผมก็เนี่ยค่อยๆปรับเหมือนกันครับปรับปรับแบบนี้จนได้เวลาตารางการนอนที่เหมาะสมสำหรับตัวผมเองทีนี้มันก็ทำให้ผมเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นตื่นมาสดชื่นมากขึ้นและร่างกายแข็งแรงขึ้นนี่ก็เป็นการพัฒนาทีละนิดเช่นกันนะผมให้มันดีขึ้นแล้วพอเรารู้เราคิดแล้วว่าเราอยากจะพัฒนาด้านไหนและเราพยายามที่พัฒนามันทีละนิดในทุกๆด้านรวมๆกันเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่ทีละนิดมันจะเป็นทีละนิดที่ใหญ่ขึ้นและเมื่อเราทำมันอย่างสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องมากขึ้นมันจะเป็นนิดที่ใหญ่มากๆจนรูปร่างของเราสุขภาพของเรามันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งที่เราทำทีละนิดอะไรครับแต่มันต่อเนื่องและสม่ำเสมอไปเรื่อยๆและก็มีการพัฒนาอยู่ตลอดนะครับผมรูปร่างของเรามันก็จะพัฒนาได้อย่างดีมากๆอย่างก่อนที่ผมจะกลับมาเริ่มออกกำลังกายผมก็หุ่นแบบนี้แต่พอผมเริ่มออกกำลังกายผมก็มี mindset แบบนี้ว่าผมจะต้องพัฒนาทีละนิดให้ได้อยู่เสมอในหลายๆด้านทั้งการกินการออกกำลังกายการพักผ่อนปรับเปลี่ยน mindset ตัวเองไม่อยากให้ตัวเองจมอยู่กับในบ้านอย่างเดียวไปเจอผู้คนบ้างเราจะรู้สึกว่าเรามีความแจ่มใสมากขึ้นรู้สึกดีกับตัวเองภูมิใจกับตัวเองมากๆและก็รู้สึกรักตัวเองใน ทุกๆวัน แล้วก็เราก็จะมีเป้าหมายมีความท้าทายกับตัวเองเนี่ยอยู่ตลอดมันทำให้สิ่งที่ผมทำอยู่เนี่ยมันสามารถจะยังคงทำต่อไปได้เรื่อยๆ โดยที่ผมไม่เบื่อแล้วก็ไม่ได้คิดว่าผมจะฝืนใจที่ต้องทำแต่ทั้งหมดที่ผมทำมันกลายเป็นเป็นตัวผมเป็นสิ่งที่ผมอยากจะทำมันจริง ๆ อยู่อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้อยากจะหยุดเลย ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจว่ารูปร่างผมมันก็จะพัฒนาไปได้ดีขึ้นกว่าเดิมอีกสุขภาพความแข็งแรงทุกๆอย่างมันก็จะดีขึ้น สิ่งที่เราอยากทำได้มันก็จะทำได้อย่างแน่นอนนะครับผมในอนาคตข้างหน้านะครับผมอันนี้ก็เป็นแนวคิดเล็กๆนะครับผมทริคเล็กแต่ว่ามันยิ่งใหญ่มากๆนะครับผมก็เลยอยากจะมาแชร์เพื่อนๆได้เอามาปรับใช้กันนะครับผมโดยเฉพาะการออกกำลังกายการฝึก weight training ย้ำเลยครับผมให้เรามีตารางของตัวเองและจดมันไว้นะครับผมฝึกท่าอะไรน้ำหนักเท่าไหร่กี่เซตพักเท่าไหร่แต่ละเซตยกได้กี่ครั้งน้ำหนักเท่าไหร่จดไว้หมดและสัปดาห์ต่อไปครั้งถัดไปก็พยายามปรับสิ่งนี้เนี่ยให้ดีมากขึ้นและรับรองว่าหุ่นของเพื่อนๆจะโคตรเท่อย่างแน่นอนเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์แล้วไปเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย